बुद्धं शरणं गच्छामि।
อะไรเนี่ยเริ่มเริ่มเริ่มยังไงฮะ
ทำคัมภีร์พระมาลัย
ของเดิมมันมีมาแล้วแต่ไม่ใช่เขาไม่ได้มาสวดแบบนี้ก็สวดศพไอ้สวดให้ เจ้าบ่าวเจ้าสาวฟังพระมาลัยเนี่ย
อืม
ต่อมาเขามาดัดแปลงต่อก็มาเปลี่ยนเป็นสวดงานศพ เมื่อไรสิบปีก่อนต่อมาก็ไม่สวดแล้วเลิกสวดอภิธรรมอย่างเดียว สังหานะ ตอนนี้ไม่สวดศพแล้ว ทำกรรมอย่างนี้ไม่ดีมันไปจะได้รับผลยังไงในนรกเขาบอกไว้หมดเขาสวดเองรู้เองพระมาลัยนี่นะ เรื่องนี้เกิดที่ลังกาศรีลังกามีพระองค์หนึ่ง ถอดจิตไปเที่ยวนรกสวรรค์ ไปเจอแบบในพระมาลัยเนี่ยก็มาเล่าให้ให้ชาวบ้านฟัง ชาวบ้านก็บันทึกเอาไว้เนี่ยแล้วก็มีมีสวดกันมาเรื่อยๆอย่างเงี้ย แต่ที่อื่นไม่มีสวดในประเทศไทยผู้หญิงเนี่ยส่วนมากนะ ตั้งครรภ์แล้วทำแท้ง
อืม
ถึงไม่ทำแท้งอุบัติเหตุก็ตาม เด็กคนนั้นจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรของเราเกาะเราไปตลอดชีวิต อย่างที่ค่อยมาเกิดห้าสิบปีหรือหกสิบปีเนี่ย นี่ยังไม่เกิดเลยไปตายแล้วมันไม่รู้จะไปไหนไปไม่ได้ ก็อยู่กับพ่อแม่มันนะ แล้วทำกินก็ไม่ขึ้นติดติดขัดขัดนะ เขาสวดพระมาลัยเนี่ยมันก็ช่วยให้มันดีขึ้นแล้วเรารู้ไหมว่า เจ้ากรรมนายเวรเขาจะปล่อยวางเราเมื่อไหร่เราก็ไม่รู้เราก็ให้มีหน้าที่ให้เขาให้ไปเรื่อยๆนะบางทีไม่เขาไม่เอาเขาไม่คาดมากก็เขาก็ปล่อยวาง ชีวิตความเป็นอยู่ของเราก็ดีขึ้นอ่าเป็นอย่างนี้นะ พอรู้จักนรกแล้วทำดีทำดีทำไงถึงได้ขึ้นสวรรค์ ก็สอนไม่หมดเลยในพระมาลัยเนี่ย
ให้ผู้บวชชีพราหมณ์มาสวดพระมาลัยเนี่ย
ก็ให้เขารู้จักนรก แล้วเราไม่ต้องสอนอะไรมากธรรมะมีพร้อมหมดในนั้นน่ะ เขาไม่ให้มีชู้ผัวผู้เดียวเมียผู้เดียวอะไรเงี้ยก็คือไม่ให้มีชู้ เขาสอนดีมากนะ
ที่จะมาบวชแล้วก็มาสวดพระมาลัยต้องต้องเตรียมอะไรบ้างพ่อต้องเตรียม
ผู้ที่มาบวชก็ต้องเตรียม ดอกไม้ธูปเทียนที่วัดมีก็ไม่ไม่ไม่ต้องเสียอะไรมาก นะ ดอกไม้กำก็มาบวชได้ ชุดขาวสองชุดสบายหนึ่งผืนแค่นั้นนะไม่มีอะไร
ระยะเวลาขั้นขั้นต่ำเนี่ยต้องใช้เวลากี่วันพ่อ
ที่เขามาบวชก็โดยมากสองวันสามวันสบายใจขึ้นเท่านั้นเองนะบางคนก็ตั้งใจมาสร้างบารมี นะที่จุดเจ้ากรรมนายเวร
หลวงพ่อโครงการต่อไปที่วัดนี่จะทำอะไรต่อไปโครงการที่จะบวชอะไร
นะคนจะทำต่อไปก็ทำแบบเดิมนี่แหละต้องการให้คน สร้างคนให้เป็นมนุษย์ สร้างจิตมนุษย์ให้ถึงธรรมถึงความพ้นทุกข์ได้ ถ้าตามตามที่พระเจ้าสอนนะ ห้านาทีสิบที่พ้นทุกข์ได้ นะพระเจ้าสอนมานะไม่ได้พูดเอง ตั้งใจดูลมหายใจเข้ารู้ชัดออกรู้ชัดแค่สองจังหวะจิตว่างแล้ว รู้ชัดต้องรู้ว่าเข้ากับออกไหนตั้งไว้นานกว่ากันมันจะไม่เหมือนกันนะ ถ้าเราตั้งใจตรงนี้นะจิตแลบได้ไหมแลบไม่ได้คิดก็คิดไม่ได้ถ้าเราจะคิดนะต้องปล่อยวางลมหายใจจิตไม่หยุดจุดจบมันไม่มี ต้องเข้าใจ มันเกิดมากี่ชาติมันคิดดีๆชั่วๆคิดทำได้หมดแต่กายไม่ทำใจทำได้ทุกอย่างถ้ากายทำติดตารางกันหมดแล้ว มันเป็นอย่างนี้ ถ้าเราทำ จิตว่างนะพระเจ้าบอกจิตดวงนี้เป็นตัดทางเข้าวิมุตติแล้วนะหลุดพ้นแล้วนะหลุดพ้นทุกครั้งทุกคราวเนี่ยเห็นไหม ถ้าทำใจให้ว่างก็หลุดพ้นเมื่อนั้นความทุกข์ไม่มีก็ปล่อยวางหมดเลย ประสาทน้อยประสาทน้อยประสาทใหญ่ปล่อยวางหมดเลยไม่ตึงไม่เครียดสมองก็ปลอดโปร่ง และบุญกุศลก็เกิดตามมาเองสมองร่างกายก็ได้พักผ่อน ทำได้มันก็คิดทำไม่ได้มันก็คิดทำแต่กายไม่ทันจะทำติดตารางกันหมดแล้วนะ เป็นอย่างนี้ เราต้องการให้ทุกคนมีศีลห้าคำว่าศีลห้านี่นะยากที่คนจะเข้าใจอยากจะพูดตรงนี้มันจะเสียเวลาหน่อยนะ ศีลห้านี่นะพระเจ้าสร้างบารมีโพธิสัตว์นะ ตกนรกตก เป็นสัตว์เดรัจฉานนับภพชาติไม่ถ้วนนะเกิดเป็นม้าก็ตั้งในศีลห้า เกิดเป็นลิงก็ตั้งในศีลห้าเกิดเป็นนกยูงก็ตั้งในศีลห้าเกิดเป็นช้างก็ตั้งในศีลห้ามีศีลตลอดทุกชาติเลยเมื่อมันเกิดเป็นเจ้าชายสิทธัตถะได้บรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้วก็สอนศีลห้า แล้ว ช่วยคิดว่าศีลห้าข้อไหนมันล้าสมัยมีไหม ทันสมัยหมดเลย พระเจ้าก็สอนศีลห้าเวลานี้ก็แต่ชาวบ้านไม่เคยไม่เข้าใจไม่เข้าใจกัน แล้วทุกคนจะมีความคิดเห็นเหมือนกันหมดเลย เราไม่ต้องการคนอื่นมาบิด บิดเบียนชีวิตเราเราไม่ต้องการคนอื่นมา บิดเบียนทรัพย์สินของเราเราไม่ต้องการที่คนอื่นๆมาผิดลูกผิดเมียผัวผิดผัวของเรา เราไม่ต้องการคนอื่น มาพูดจาหลอกลวงให้เราเกิดความเสียหายเนี่ย ทุกคนต้องอย่างนี้ลุงก็เป็นกันพ่อก็ชอบอย่างนี้เหมือนกัน และไม่ต้องการคนอื่นทำให้เราเดือดร้อนด้วยวิธีการต่างๆสิ่งเหล่านี้มันอยู่ในศีลห้าทั้งหมดเลย แล้วรัฐบาลออกกฎหมายมานะเพื่อความสงบสุขของสังคมนะมันหนีศีลห้าไหมก็ทำเพื่อศีลห้าแต่ไม่มีศีลห้ามาพูด บอกให้ตั้งอยู่ในธรรมาภิบาลนะ ตั้งอยู่ในคุณธรรมนะตั้งในจริยธรรมนะ ไม่มีศีลห้าข้อเดียวจะเป็นคุณธรรมได้ไหม ไม่มีศีลห้าข้อเดียวจะไปตั้งเป็นธรรมพิบาลได้ธรรมาภิบาลก็ตั้งไม่ได้ ถ้าเขาพูดได้ถ้าเขาอธิบายไหมทำตัวอย่างไรจึงจะมีธรรมาภิบาลมันอธิบายไม่ได้ ทำตัวอย่างไรจึงมีคุณธรรม ถ้ามีศีลห้าจะมีคนทำได้ไม่ได้นะ ทุกคนมีความคิดเดิมเหมือนกันหมดเลย อยากให้คนอื่น ไม่ให้มาเบียดเบียนเรา ทุกคนถ้าเราทุกคนมีศีลธรรมนะแค่ห้าข้อเนี่ย สังคมใดสังคมหนึ่งก็สงบเย็น ไม่วุ่นวายเหตุที่วุ่นวายทุกวันนี้รัฐบาลเกาไม่ถูกที่คันคันที่คันที่หัวเกาที่หำ คันที่หัวเกาที่ก้นดอยมันไม่ถูกที่คันมันไม่หายคันหรอก เนี่ยรัฐบาลมันไม่ส่งเสริมต่างประเทศเลยแค่จังหวัด ภูฏานเนี่ยนะ นักตารางเขาไม่ติดนะคนต่างว่ากันสามคนสี่คน บางครั้งคนเดียว จังหวัดชนเนี่ย จังหวัดเดียวมีเป็นพันคนอ่ะ นี่เพราะอะไรเพราะ รัฐบาลไม่รณรงค์ให้อยู่ในศีลห้าก็จะเป็นอย่างนี้นะ ถ้าทุกคนรณรงค์มีศีลห้านะ คุมเหนืออยู่อยู่เหนือกฎหมายหมดเลยกฎหมายทำอะไรไม่ได้ เพราะเราเราบวชมาเราศึกษาเรารู้จักศีลห้าก็สอนลูกสอนหลานของเราให้ต้องในศีลห้าแล้วลูกหลานของเราก็จะอยู่เหนือกฎหมายหมดเลยเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ศีลห้าสำคัญมากเพราะต่อความเป็นอยู่ของสัตว์โลกเรา ที่พระเจ้าสอนมานะ คนรุ่นหลังนี่ไม่เอากันเลย แล้วก็ไปวัด ไปทำไม ไม่ใช่ไปวัด วัดนั่นวัดนี้ไปวัดดูว่าศาลาหลังนี้กว้างกี่ยาวาวกี่ศอกมันไม่ใช่อย่างนั้นนะ ไปวัดจิตวัดใจเราได้อะไรมาบ้างนะ ได้อะไรทำกับฐานใจว่างมากไหม ได้แต่ทางเขาวิมุตติไหม ได้ศีลห้ากลับไปฝากลูกฝากหลานสักข้อหนึ่งไหมมันก็ไม่ได้ แล้วเมื่อสามมาเจ็ดวันเราดูเราได้อะไรกลับไป ตั้งปัญหาถามตัวเองตอบได้ตอบได้รู้แล้วตอบไม่ได้ต้องศึกษาค้นคว้าต่อไป เรามาวัดเนี่ยเราตั้ง ที่นี่เจริญกรรมฐานต้องทำใจให้ว่างๆ ไอ้พุทโธสำราพุทธเจ้าไม่เคยสอนไม่มีในตำรา ให้ดูลมหายใจเข้ารู้ชัดออกรู้ชัดแค่สองจังหวะนี่นะ จะไปนั่งเบ่งลมก็ไม่ได้ ทำดูแล้วต้องดูมันทำใจจะว่าง หายใจแบบธรรมดา แล้วคนเราไม่รู้จักตัวเอง รู้ทำมันจิตจะหยุดได้ให้ได้อารมณ์เวลาจิตหยุดแล้วถ้าจิตมันหยุดจุดจบมันก็ไม่มีนะแล้วก็รู้จักตัวเอง
ที่นอนเปิดฟัง
นิ้วมันมีกี่ข้อกี่ป้องรู้ไหม มันมีสองคนสาวๆมานั่งล้างเล็บตรงนี้ ถามหนูรู้จักว่านิ้วหนูมีกี่ป้อง พอล้างเล็บเสร็จนั่งรักกันตรงนั้นหัวเราะกันอยู่ตรงนั้นมันไม่รู้มันนับถูกนับผิด เขาว่าคนโบราณพูด เก้ารูครึ่งมันสกายครึ่งรูจริงๆว่าทั้งหมดมีสิบเอ็ดรู โยมหาเจอไหมนี่ไม่รู้จักตัวเองถ้าเจริญกายานุปัสสติปัฏฐานนะ ส่วนมากเขาจะรู้จักตัวเองมันไม่ใช่แค่เก้าช่องมันต้องมีสิบเอ็ดช่อง เนี่ยโยมคุณก็บอกมันสิบสามช่อง เราหาไม่เจอหรอก นะเนี่ยรู้จักตัวเองไง นึกบอกการรู้จักคนอื่นเหมือนแต่ไม่รู้จักรู้จักตัวเรา การรู้จักตัวมันเข้าใจยากเหมือนมันรู้จักคนนั้นนิสัยไม่ดี คนนั้นปากจัดรู้จักเรื่องคนอื่นเรื่องชาวบ้านแต่ตัวเองไม่รู้จักหรอกนะมองข้ามไปหมดเลย อ้าวถามอะไรต่อ